สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ Asaki caster TV ถูกหน่อยถูกหน่อย กับผมแฟรงค์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมสเลป เฮ้ยไม่ใช่สเลป CF ไอ้บ้าเหมือนสลองสเลป โอเคผมจะลอง ซึ่งเกมนี้ถือว่า ก็โอนะครับ ก็โอ ก็ <laughs> มีการแบบก็โอด้วยโอเคมา ซึ่งผมรับของ ผมได้ปืนมาใหม่ จะ แล้วกันดีกว่า นะครับ โอเคมาผมจะพาไป ทัวร์โหมด ไม่ใช่โหมดนี้ จะไปวางระเบิดกันนะครับมา <laughs> จะวางหรือจะไปกู้หรือจะไปรักษาอะไรสักอย่างนะงั้นก็ไปดูกันนะครับ เอาโหมดที่แบบ คิดว่าผมเก่งนะกวนเนี้ยคือบอกโหมดเนี้ยบอกเลยนะผมแบบ เซียนนะมาเดี๋ยว ดูความเก่งของผมนะดูเวลคนอื่นดูผมเวลผมผมนี่อย่างใหญ่ นะครับ What <laughs> the fuck โอเคมา มาถึง เราเป็นโจรครับ เราเป็นโจร มาเราจะ ไปวางระเบิดซึ่งจุดมุ่งหมายผม B กับ A ให้ผมเลือกนะผมไป A ดีกว่าไป A ดีกว่า นะครับ ซึ่งเกมนี้มันสามารถคุยกันได้นะครับเห็นตรงนี้ไหม นี่คือเปิดลำโพงคือเราสามารถได้ยินเสียงของ ผู้เล่นคนอื่นนะครับแต่ถ้าเปิดไมค์ปุ๊บเราสามารถคุยกับคนอื่นได้นะครับ ซึ่งมีแต่คนจีน ฟังไม่รู้เรื่อง นะครับ ผมจะมาวางระเบิดแล้วกันนะ โอ้วางระเบิดไปแล้ว วางระเบิดไปแล้ว โอเคผมมาอย่างไวครับวางอย่างไวผมเป็นมือ โปรนะวางเสร็จแล้วเรียบร้อยมาแล้วก็เฝ้าระเบิดครับเฝ้า หมาครับเฝ้าไม่ให้ไปกัดใครครับ อาจจะใคร ชิบหายแล้ว ใครมาวะ เฮ้ยสวัสดีครับอาจารย์ โอ้ย ท่านเนอะ What the fuck มา ซึ่งระเบิดไม่ได้อยู่กับผมแล้วนะไอตัวเห็นตัวแรงในแมปไหม หน้าที่ผมคือคุ้มกันผมขอเปลี่ยนปืน จริงผมถนัดสายนี้นะบอกไว้ก่อนนะครับ ซึ่งสายเมื่อกี้ผมแบบไม่เล่นหรอกคือผมไม่ถนัดไง มาดูกัน ผมจะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆจะปืนลั่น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 อย่าตกใจตกใจปืนลั่น โอ้ยปืนลั่นอีกแล้ว ไอ้ที่ มือครับมือ What the fuck เฮ้ยเอาทำไม เป็นไรไว้เฮ้ย เอ้าสักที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  สักทีเดินดิเดิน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  เป็นปืนก็ได้ ปืนเขาแรงน่าจะแรงเหมือนกันนะ มาคุ้มกันระเบิดครับ เฝ้าระเบิดเหมือนเฝ้าหมาครับ ไม่กัดใครครับมา ใครวะ แล้วเราก็จะถือระเบิดมาไว้ อ้าว what the fuck แลมเป็ดครับเราได้มา1แต้มแล้วนะครับโอเค มาใครมีระเบิดเราจะไปเฝ้าระเบิดครับเราจะตามคนถือระเบิดครับ นะ มึง ช่วยขยับตามมือด้วยขยับตามโอเคครับขอบคุณมากมาเราก็จะเล็ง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 เปียงไม่โดนไม่โดนไม่โดน เปียงเอือ โอ้ย โอเคมาเราจะมาคุ้มกันตัวที่มีระเบิดนะครับอย่างที่บอกว่าได้หลายครั้ง ได้หลายครั้งเหรอ2 ครั้งเองสิ นะครับ เราจะมานั่ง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  มันจะมีตัว ช่วยตามมือหน่อยครับช่วยตามมือหน่อย โอ้ยไม่ได้อย่างนี้สิ ไม่ได้อย่างนี้สิผมจะระเบิดแฟลชไปฟาระเบิดไปแล้ว มาเราจะมาโชว์ เก่งโชว์กากไปแล้วโชว์เก่งสิมากงมากากเราเกริ่นมาแล้วนี่หว่าว่าเราเก่งนะครับเก่ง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  มาเราจะปาระเบิดไป ช่วยเดินตามมือหน่อยจะตายเพราะ ตามมือหน่อยครับตามมือบอกให้ตามมือจะตาย เฮ้ย ผมชอบตัวละครตัวเนี้ย โอ้โหแบบ ดูดิดูเธอ ใจดูเธอใส่พระสักหน่อย มาเรายังเป็นสไนเหมือนเดิมครับยังเป็นมือสไนอยู่เหมือนเดิมครับเราจะตามตัวที่มีระเบิดนะครับซึ่งอ้าว พี่แกก็อยู่ตรงนี้มือลั่นอีกแล้ว มือลั่นอีกแล้ว โอเคไป ช่วยตามมือนะครับมือถือครับช่วยตามมือโอเคขอบคุณขอบพระคุณอย่างสูง มาดูพี่แกจะยิงอะไร โอ้โหพี่แกไม่ให้ผมยิงมั่งเลย โอเคไม่เป็นไรครับเราก็จะ อุ้ย ช่วยตามมือหน่อยครับ ช่วยตามมือหนะครับมือถือครับมือถือครับ เราจะมาดูกันนะ ครับผมจะยิงโดนไหม มาดูในมุมมองของมั่งอ่ะไม่ยิงอ่ะอ๋อพวกเดียวกันพวกเดียวกันจะให้ยิงตลอดเลยเนาะ วางระเบิดสิวาง มันเหลือคนเดียวกลัวอะไรครับวางเลยถ้าผมสื่อสารกับเขาได้นะ โอ้ยเสียงใครลั่นลั่นออกมาอุ้ย นั่นแหละคนเดียวกลัวอะไรครับ แหม่ ดู โอ๊ยลั่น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 ไม่เป็นไรครับ เรียกว่าข่มขู่ เดี๋ยวข่มขู่มันคนละเรื่องละข่มขวัญ <laughs> ยิงสิยิง คือผมจะให้คุณยิงมันครับไม่ใช่ให้มันยิงคนเฮ้ย ไม่รู้ยิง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  อะไรวะต้องสองคนคุมระเบิดไม่ได้ แพ้ แพ้ต้องเห็นทีมเป็นอย่างนี้แล้วผมแพ้แน่นอนครับ ถ้าผมอยู่นะถ้าผม อ้าว yes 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 boy <laughs> โอเคมาเราจะตามคนที่มีระเบิดนะครับหลักการผมคืออย่างนี้นะ คนที่มีระเบิดแม่งลงมาละ ตามไปตามไปคุ้มกันคนมีระเบิด คนที่มีระเบิดไปไปไป ตามเขาไปครับ ตามติดชีวิต โอ้ยสาวสาวสาว ดูที่เขาเละยิงโอ้โหโหสาวดุซะด้วยโอ้โห คือพี่แกสายมั่วใช่ไหม ใช่จริงด้วย พี่แกไม่สายมั่วว่ะ มา ผมจะถือระเบิดไว้ดึงชนวนด้วย อ้าวชิบหายแล้วชิบไก่แล้วชิบไก่แล้วชิบไก่ ทำอะไรครับพี่ พี่ครับทำอะไร ผมจะขอปืนนะครับขอบคุณที่ให้ ยืมนะครับ มีโอกาสจะไม่คืน อยู่ทั้งสองคนนะกลัวอะไรอะ กลัวอะไรระเบิดปั๊บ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 ดูผมยิงดูผมยิงนั่นน่ะโอ้โหคนมันเก่งอะ จะเอาอะไรอะคนมันเก่งอะโอ้โหอ่ะชิบไก่ละระเบิดอยู่กับผม ผมต้องเปลี่ยนแนวละ มา ผมอะเก่งทุกแนวครับ มามามา จุด A คือจุดมุ่งหมายของเราครับ ซึ่งไม่มีคนตามผมมาเลย ไม่เอา <laughs> ไปคนเดียวไม่เอามาเสี่ยง โอเคไปไปไปจะรอลูกทีมครับ นำไปนั่นแหละแค่นั้นก็จบแล้ว จะไปยากอะไรเด้อ อีกแต้มเดียวก็ชนะแล้ว นำไปครับนำไป Lady first Lady first ครับ มาผมตามนะ โอเคโอเคจะตามติดชีวิตผู้หญิง เดี๋ยวจะวางระเบิดแล้วนะ อย่าขวางอย่าขวางอย่าขวาง thank you ขอบคุณครับ โอ้ เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อย มาขออีกลูกนึงแถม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  เอ๊ะมันจะเห็นใคร มันโอ้พวกเดียวกันครับพวกเดียวกันตกกระใจหมดเลยนะครับ อาจจะเฮ้ยใครมาตลบหลัง ตลบหลังเสือ นะ ใครอ้าวชิบหายพี่แกเราคนเดียวเราชนะครับชนะยบยบยบมันนั่งยองกันยบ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  อ้าว ใครต่อยกูแล้ววะ อ๋อชนะโอ้ อ๋อระเบิดไงอ๋อลืมแต่เราชนะโอเคจะไปยากอะไรกันเนี่ยนะครับ ถือว่าเกมไม่ตึงเครียดนะครับโอเค โอ้ย ได้ที่อะไร ที่โลนะครับโอ้โหแม่เป็นอะไรที่ดำเป็ดมาก คิว2ตาย4นะครับ เอ้ยแต่ตายน้อยสุดในกลุ่มแล้วนะ ฮ่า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  แต่ก็ฆ่าน้อยสุดในกลุ่มเหมือนกัน โอเคครับได้ E 4มา500นะครับได้เพชรมาอีก2ได้เงินอีกนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยโอเค สำหรับนี้ก็ <laughs> มีเด็กเพียงแค่นี้นะครับซึ่ง ผมก็ ไม่ได้โกงไม่ได้เก่งอะไรไอ้ที่พูดไปเมื่อกี้ก็นั่นแหละครับฝีมือผมนั่นน่ะประมาณนั้นแหละ <laughs> โอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดอย่า <laughs> ลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอต่างๆนะครับโอเคไว้เจอกันนะครับบาย